วัสดีครับวันนี้เรามาถ่ายงานกันนะครับโดยมีน้องๆนางแบบด้วยนะจ้าสองคนคิ้วๆน่ารักเลยจ้าเป็นไงครับวันนี้หลังจากที่มาในธีมสงกรานต์ครับ ถ่ายแล้วเป็นไงบ้าง
ม่วนจอยมาก
ม่วน joy มากได้สนุก enjoy concept บอกว่าเซ็ก
ใช่ เซ็กซี่
แต่ว่าที่ได้คือ
ลูกทุ่งมากแม่
โจตึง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 เจตึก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 
สงสารน้องนางแบบ
ใช่ก็คือแบบใส่ชุดแบบเซ็กซี่บึ้มบึ้มแต่ว่าต้องไปแบบเต้นเมลอนเมลอนเมลอนเล
น้องพ่อฉันมาทำอะไรที่นี่
ย ใช่นะครับวันนี้เรามาถ่ายงานกันที่นี่ครับร้าน TJ สีส้มถนนเส้นตัดใหม่อุตรดิตถ์นะครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์น้องๆกันว่าน้องเขารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่โดนหลอกให้มาถ่ายนะครับ
เขาไปหมดแล้ว
enjoy ม่วนจอยมากแล้วตอนนี้คือของเขาแบบจัดเต็มมากครับไม่ว่าจะเป็นขันสระน้ำ summer beach เตากระมังนะครับแล้วก็แว่นนะครับหมวกแล้วก็ห่วงยางโอ้โหแบบบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแล้วก็ฉีดน้ำปิ้วๆก็มีเต็มเลยนะครับมีเป็นร้อยกระบอกเลยนะฮะนี่เผื่อใครสนใจมาแวะดูกันได้นะครับราคาหลักสิบก็มีนะครับง่ายๆเลยแว่นตาเฟี้ยวๆ20 บาทเองเท่านั้นนะครับอ่ะเผื่อใครสนใจมาก็มาจัดกันได้นะครับเดี๋ยวรอสัมภาษณ์น้องๆไปเปลี่ยนชุดอยู่จ้า นี่ แล้วน้องสองคนนี่ก็คือมาถ่ายกับเรานะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่บอกว่าธีมเซ็กซี่รู้สึกไงจ๊ะ
เขาบอกหนูว่าเขาโกหกหนูมาค่ะทุกคนเขาบอกว่าธีมเซ็กซี่แต่มาคือ
เป็นไง
ตลกล้วนๆเต้นจนแบบ
นึกว่างานละมุ
เต้นจนแบบตอนนี้ไม่มีพุงแล้วดู
นี่ งานหน้าอัพราคาเลยจ้า
ใช่เต้นแบบค่าเต้นต้องอัพราคาขึ้น
อันนี้หนูอะไรนะหนูอะไรจ๊ะ
ชื่อไอค่ะ
นี่ชื่อน้องไอซ์นะฮะอีกคนนึงนะฮะชื่อ
สนุกมากค่ะแต่ว่าติดตลกไปหน่อยแต่ว่าสนุกมากค่ะ
สนุกมากจนหน้าไม่ล้างอ่ะ
สนุกมากค่ะ <laughs> สนุกจนน้ำตาจะไหลเลยค่ะ
ใช่ หน้าไม่ล้างเลยเพราะว่าม่วนจอยสุด
บ๊ายบายใช่ค่ะเดี๋ยวจะขี่รถไปแล้วก็สาดน้ำมาได้เลย
ๆนี่แล้วก็ไปดูหนูในคลิปนะคะอย่าลืม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะคะ
อย่าลืมไปมี
นี่
story นะคะ ถ้าอยากเจอหนูสองคน
ใช่
ป้าหนึ่งว่าไม่อยู่แบบป้าหนึ่งว่าขายน้ำอยู่ที่นั่นเลยจ้าโอเคไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ขอบคุณค่ะ
ย นี่ครับผมโอ้ถ่ายงานครับเป็นผู้บริโภคที่แท้จริงนะครับนู่นครับข้างหลังครับสอยไปแล้วตั้งหลายชิ้นนะครับโอ้โหสุดยอดนี่แหละครับเป็นผู้บริโภคจริงๆนี่ นี่ครับโดนป้ายยาอีกหนึ่งชิ้นลองดูสิ
เท่าไหร่นะคะ
ฮะ
นี
เอ้
่
ย โอ้โหใหญ่มาก
39 บาท
โอ้แล้วแสงข้างหลังสวยมาก
จริงวะ
จริงแบบม่วงๆเลยเอาไหมนี่ หมดพอดีน้ำยา
และนี่ก็คือการชักดาบ
นี่ควักออกมา ชักไรเดอร์วูบนี่
โอ้
เรียบร้อยครับโดนป้ายยาไปอีกหนึ่งชิ้นอ๋อเหรอหมาเราจะต้องแบบ แหกปากอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนอิ่มอ่ะ
ก็คือเขาน่าจะคิดว่า
เหมือนอิ่มอ่ะเหมือนอิ่มอ่ะเหรอ
ปอบมา
เหมือนอิ่มอ่ะ โอ้ย เป็นโรคกระเพาะเหรอ เขารอยิ่งกว่าเลี้ยงลูกอีกอะเอาจริงๆซื้อไปสัก20ตัวคือแบบลั่นทั้งห้องอะ
อันนี้นี่ อีโอน่าจะตกใจ
อืม เอาเหรอ พอแล้ว เออ